สวัสดีครับรายการผู้นำทำจริงนะครับวันนี้เดินทางมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาถ่ายทำเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งมีอาจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์เป็นนายกเทศมนตรีนะครับอาจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์เดิมเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับแต่ว่าได้ตัดสินใจลงมาเล่นการเมืองมาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลนครนครศรีธรรมราชและก็ชนะการเลือกตั้งอย่างพลิกความคาดหมายนะครับ ขณะนี้ได้มานั่งบริหารงานอยู่ระยะหนึ่งแล้วนะครับผมอยากจะมาคุยว่า ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาได้ทำงานตามที่ได้ตั้งใจไว้หรือไม่อย่างไรนะครับเพื่อที่จะได้เห็นว่าผู้นำที่เข้ามาบริหารเทศบาลนครที่ใหญ่โตขนาดนี้เนี่ยมีผลงานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับผมอยู่กับอาจารย์ชวัฒน์เสนพงศ์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อยากจะถามเบื้องต้นก่อนครับอาจารย์ว่าเดิมเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับสอนหนังสือ อยู่กับคณะรัฐศาสตร์รามคำแหงคิดยังไงครับถึงได้ตัดสินใจลงมาเล่นการเมือง
ด้วยความเป็นจริงแล้วผมสอนหนังสืออยู่ที่รามคำแหงสอนทั้งปริญญาตรีและปริญญาโท
ครับ ครับ
เป็นเลขานุการอธิการบดีอยู่ 3-4 สมัย
อืม
แล้วก็มาเป็นผู้ช่วยอธิการบดีอยู่ฝ่ายบริหารมาเกือบตลอด
ครับ
แล้วก็มาสอนหนังสืออยู่หลายสิบปี ที่ตั้งใจจะ อยากจะมาทำงานการเมืองให้กับที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม
เริ่มต้นเนี่ยคิดอยากจะเป็นผู้แทนราษฎร
ครับ
ตั้งใจว่าอยากจะ รับใช้พี่น้องประชาชนในระดับชาติเพราะเราผ่าน
อืม
ระดับมหาวิทยาลัยมาแล้วประเด็นที่สองนั่นก็คือถ้าไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรก็อยากจะเป็นสมาชิกวุฒิสภา
อ๋อครับ
นะครับเพราะว่าอยากถ้า ความเป็นจริงแล้วผม ถ้าไม่ได้เป็นผู้แทนก็อยากจะเป็นสมาชิกวุฒิสภา
อืม
อยากจะอยู่ที่มหาลัยได้เป็นรองอธิการอะไรอย่างนี้ถ้าผม
ครับ
ไม่ลาออกมาก็ป่านนี้คงได้เป็นแล้ว
อืม ครับ
นะครับทีนี้ก็มันแรงดลใจอยู่ตอนที่ท่านชำนิศักดิเศรษฐ์
อืม ตอนนั้นคุณชำนิเป็นสสอยู่
เป็นกรรมการสภา
อ๋อ
มหาวิทยาลัย
ครับ
แล้วก็นั่งประชุมร่วมกันเพราะผมเป็นผู้ช่วยอธิการบดีเนี่ยผมจะเป็นผู้เข้าร่วมประชุมสภามหาลัยด้วย
อืม
ท่านชำนิก็มานั่งคุยกับผมท่านอภัยตันทนจุลกะ
ครับ
นะครับท่านตอนนั้นเป็นปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทย
อืม
ท่านก็มานั่งคุยกันก็นั่งกินน้ำชากันแต่บังเอิญท่านเทพไทยก็ได้มากับท่านชำนิได้มาเที่ยวด้วย
ตอนนั้นคุณเทพไทยเป็นสสหรือยังครับ
เป็นสสและเป็นเลขาของท่านชำนิศักดิเศรษฐ์สมัยที่เป็นมทส
อืม เป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทย
เป็นช่วยมหาดไทยครับ
ครับ
ทีนี้ก็ ท่านสุรเชษฐ์ด้วยก็นั่งคุยกันอยู่เรื่อย
อืม
ก็บอกว่า
สุรเชษฐ์แวแซ
สุรเชษฐ์มาสดิษฐ์
เอามาสดิษนะฮะอ๋อ
สามท่านเนี่ยนั่งคุยกันอยู่เรื่อยแล้วก็มีความคิดว่า ถ้ารอเล่นระดับชาติเนี่ย
อืม
มันก็ต้องนานเพราะว่าคิว
คิวค่อนข้างจะยาวนครศรีธรรมราชนี่เป็นที่รู้กันว่าคิวยาวนะฮะ
จะยาว คิวจะยาว
ครับ
ผลสุดท้ายก็บอกว่าชวัฒน์ไปเป็นนายกเทศมนตรีให้ก่อนได้ไหมไม่นั้นก็นายกอบจ
อืม
ที่จริงแล้วผมเป็นนายกอบจ ก่อนเป็นนายกเทศอีกนะแต่บังเอิญตอนนั้นคุณสมบัติไม่ครบท่านชำนิแล้วก็ท่านสส9ท่านประชุมกันที่ครัวทะเล
ครับ อ๋อ ฮะ
ก็บอกว่า เป็นนายกอบจไหมตอนนั้นท่าน
อืม
วิทูลเดชเตโช จะเป็นสจอยู่
ครับ
แล้วก็ผมก็บอกโอเคตกลงกันเรียบร้อยแต่บังเอิญไปตรวจสอบคุณสมบัติผมไม่ได้ย้ายเข้ามาที่
อ๋อ
ในเขตพื้นที่นครศรีธรรมราชครบ1 ปี
อืม
ก็เลยขาดคุณสมบัติตัวนั้นไปก็สอนหนังสือต่อพอสอนหนังสือต่อเนี่ยท่านชำนิท่านสสเทพไทยบอกว่า ท่านชวัฒน์มาทำงานท้องถิ่นให้หน่อยได้ไหม
อืม
ผมก็บอกว่ามันยากนะการทำงานท้องถิ่นเพราะว่าเราสอนหนังสืออยู่กรุงเทพวิ่งนครศรีธรรมราชกรุงเทพเนี่ยแกเฉพาะเสาร์อาทิตย์ที่ผมมาสอนปริญญาโทที่รามคำแหงของนครศรีธรรมราช
ฮะ อืม
ก็รู้จักลูกศิษย์ลูกหาเยอะลูกศิษย์ลูกหาก็รู้จักผมเยอะแล้วก็ผมก็สอนหนังสือมาเนี่ยก็พอสมควรแต่การปฏิบัติ นะครับกับการลงพื้นที่เนี่ยเราพบประชาชนน้อยประชาชนเนี่ยตั้งหลายหมื่นคนเขารู้จักเราในนามแต่ไม่ได้รู้จักตัวจริง
อืม ก็เลยยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าจะมาลง
และเขาจะเลือกไหมเลยไม่มั่นใจ เลยไม่มั่นใจเท่าไหร่ทีนี้ผลสุดท้ายก็คือท่าน
อืม
ชำนิก็บอกอ่ะก็ลองดูผมก็ตัดสินใจเดือนเดียวในช่วงแรกนะ
อืม ครับ
มันลงสมัครหาเสียงเดือนเดียวแล้วก็กับคนเก่าอยู่30กว่าปี
อันนั้นคือสมัยแรก
สมัยแรกเลยครับ
ที่ลงสมัครครั้งแรกเมื่อ
คำแรกเลยเมื่อปี 2549 ผมก็เลยได้คะแนนหมื่นกว่าแต่บังเอิญเรามีคู่แข่งที่แบ่งไปด้วยก็คือท่านทีมของท่านสุรินทร์พิชวรรณท่าน
อืม ครับ อืม
ไวริยะ
ที่ส่งน้องสาวมาลง
ส่งน้องสาวมาลงแล้วก็มาแบ่งของผมไปในส่วนนั้น
อืม ครับ
ทีนี้ก็เราตกลงกันไม่ได้เพราะในทางการเมืองเนี่ยต่างคนต่างคิดที่จะชนะกันทั้งนั้น
อืมครับ
ผมก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรก็สู้กันไป ผมได้หมื่นกว่า ท่านไวริยะได้ 6,000 กว่า
อืม
ก็ถ้ารวมแล้วเนี่ยผมก็ได้เป็นนายกตอนนั้นแล้วแต่ว่ามันไม่ใช่ของง่ายที่ทางการเมืองที่จะต้องมานั่งรวมกัน
อืม ครับ
ผลสุดท้ายผมก็ไม่ได้เป็นในช่วงนั้นพอไม่ได้เป็นเนี่ยผมก็ คุยกับเทพไทยคุยกับท่านชำนิแล้วก็ท่านสุรเชษฐ์ว่าผมจะกลับไปรับราชการต่อได้ไหม
อืม
ก็นั่งคิดกันเขาก็ให้สิทธิ์ของผมในการคิดผมนอนคิดอยู่2 คืน ก็ตัดสินใจว่าทางช้างเผือก
อืม
เลือกทางเดินก็ต้องเดินต่อไป
ต้องตัดสินใจให้แน่วแน่ว่าต้องไปทางไหน
ครับไม่ถอยหลัง ขอโทษ
อืม
ไม่ถอยหลัง
ครับ
ผลสุดท้ายก็เดินหาเสียงแพ้อยู่ตอนที่แพ้นั้นผมหยุด อยู่1 อาทิตย์ที่คิดว่าจะกลับไปไหมท่านอธิการบดีท่านอาจารย์รังสรรค์แสงสุขท่านก็เป็นอธิการบดีในช่วงนั้นก็บอกว่าคุณชวัฒน์กลับมาเรียกเพราะในรุ่นผมมี30
อืม อืม กวักมือเรียกเลย <laughs> กวักมือเรียก
กว่าคนเองอายุรุ่นนั้นผมก็บอกว่าผมไม่กลับแล้วแล้วก็ผมอยากจะเป็นนายกเทศมนตรีและผมตั้งใจว่าผมต้องเป็นให้ได้ในเมื่อผมตัดสินใจแล้วผมก็หลังจากนั้น1
ครับ อืม
อาทิตย์ผมก็เดินหาเสียงตลอดเดินอยู่4
อืม
ปีเต็ม 1,460 วันผมนับวันที่ผมเดินหาเสียงครับ
เดินพบปะคนตามชุมชนตาม
ครับร้านน้ำชามีทั้งหมด 100 กว่าร้าน
อืม ครับ
ใน4 เขตนะครับในทุกเขตเลือกตั้งผมเดินวนหนึ่งไม่รู้กี่รอบผมไปนั่งร้านน้ำชาตอนเช้าตี 5ผมออกกำลังกายที่สนามหน้าเมืองพบคนจีนพบคนผู้สูงอายุนั่งทำความเข้าใจกันนะครับไป ออกกำลังกายเสร็จไปนั่งร้านน้ำชาวันหนึ่ง2 ร้าน3 ร้านนะครับเสร็จแล้วก็พอ9 โมงกว่านะครับก็ไปนั่งดูเขาแข่งขันนกกรงหัวจุก
อืม
นะครับเพราะนครศรีธรรมราชเนี่ยก็เห่อเรื่องนกกรงหัวจุกมากผมก็เลยไปนั่งจนถึง4 โมงเช้า5 โมงเช้าแล้วก็ ไปซื้อปลาทูซื้ออะไรกลับบ้าน
อืม
นะครับกลับบ้านก็ไปทอดปลาทูทอดอะไรเสร็จได้กินข้าวนะครับทำกันง่ายๆเพราะว่าตอนนั้นครอบครัวผมเนี่ยอยู่คนละที่กันผมก็มาทำกับข้าวอยู่ที่บ้านสสเทพไทยแล้วก็พอทำกับข้าวเสร็จได้ทานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยตรงนี้ผมจะลงรายละเอียดสักนิดหนึ่งว่าให้พี่น้องประชาชนที่ต่อสู้ในทางการเมืองเนี่ยนะครับ
อืม อืม ครับ
ทำยังไงให้ได้เป็นและก็ทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จผมก็เลย
อืม
ทานข้าวตอนเที่ยงเสร็จประมาณเที่ยงครึ่งผมทานเสร็จแล้วก็ผมก็พักผ่อนยังไม่อาบน้ำอาบท่าพักผ่อนนอนที่โซฟา ตี 1คือบ้านผมก็เรียกตี 1ก็คือบ่ายโมง
บ่ายโมงเนี่ยอ่าฮะ
บ่ายโมง 15เนี่ย
อืม
ผมก็ลุกขึ้นอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวที่จะไปงานเผาศพและไปงานศพเพราะงานศพ
บ่ายก็มีงานศพอีก
เยอะมากครับครับบ่ายงานศพก็บ่ายโมงครึ่งต้องออกจากบ้านบ่าย
อืม
2 โมงต้องถึงวัดเพราะต้องไปเผาศพเขาจะให้ทอดผ้าไม่ทอดผ้าไม่เป็นไรแต่ต้องไปทำบุญให้ได้กลางคืนไปแล้วกลางวันไปอีกนะครับกลางคืนไปแล้วกลางวันไปเพิ่มเติม
อืม อืม ต้องไปร่วมกัน อืม
นะครับจนพี่น้องประชาชนแพ้ใจผมนะครับกลับถึงบ้านก็เที่ยงคืนนั่งร้านน้ำชาต่อเพราะว่านครศรีธรรมราชตอนกลางคืนก็มีร้านน้ำชามีภาคค่ำและภาคเช้า
อืม เป็นประเพณีไปแล้ว
เป็นประเพณีเลย
อืม
นะครับมีร้านขนมจีนเพราะก็มีขนมจีนขายกลางคืนด้วยไปพบพี่น้องประชาชนที่ไหนมีงานไม่ว่างานศพงานบวชงานสีชมพูงานสีดำไปหมด
อืม ครับ
และผมเป็นคนที่ดีอยู่อย่างคือผมไม่เลือกสี
อืม
ผมคบหมดทุกชนชั้นผมไม่เลือกว่านี่คือสีแดงไม่เลือกว่าคือนี่สีขาวสีน้ำเงินสีเหลือง
ครับ
ผมทุกคนเป็นมิตรหมด
ต้องเดินเข้าไปหา
เดินเข้าไปหาแล้วก็ประกาศตัวว่าผมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชสีของผมวันนี้มีอยู่สีเดียวคือสีธรรมราช
ทุกกลุ่มทุกสี อืม ครับ
ผมบอกกับท่านแล้วก็ผมก็เดินไปพบพี่น้องประชาชน จนพี่น้องประชาชนแพ้ใจ ผมก็รู้ตัวเองมาว่า เดินหาเสียงเนี่ยพอเข้าปีที่3เนี่ยผมรู้ว่าผมได้เป็นแน่นอนแล้ว
อืม อืมเริ่มกระแสนี่รู้แล้ว
แต่ผมไม่ กระแสเริ่มมาแล้วจนจากคนไม่รู้จักจาก
อ่า
มารู้จักและผมก็ไม่เคยประมาทนะครับพอเข้าย่างปีที่3เนี่ยหลายคนก็บอกนายก
อืม
คุณชวัฒน์ไม่ต้องเดินแล้วเพราะว่าชนะแล้วผมบอกผมไม่มั่นใจ
อืม
ผมจะมั่นใจผมจะเชื่อได้ก็ต่อเมื่อผมได้นับคะแนนแล้วว่าชนะและผมประกาศได้เป็นนายกแล้ว
อืมอืม ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมทำมาแบบนี้มาโดยตลอดแล้วไม่เคยคิดเป็นศัตรูกับใคร
แล้วลงสมัครรับเลือกตั้งครั้งที่สองสุดท้ายก็
ผม ครั้งที่ 2เนี่ยก็ผมสมัครแล้วก็ได้เบอร์3
ชนะ
มีเสียงเชียร์กันเต็มไปหมดเขาถามผมว่านายกชัยวัฒน์ไม่มีหัวคะแนนเนี่ยจะได้ยังไงต้องเป็นผู้จัดตั้งคะแนนเป็นผู้จัดตั้งตามชุมชนตอนนั้นประธานชุมชนทั้งหมดเป็นของคนเขาทั้งหมดเลย
อืม โอ้ฮะ
แต่ผมก็เข้าไปหาผมบอกถ้าไม่หนักใจเลือกผมหน่อยได้ไหมครับผมอยากจะทำงานผมเป็นครูบาอาจารย์ผมมีอาชีพของผมสุจริตผมไม่มีธุรกิจทับซ้อนผมไม่เป็นผู้รับเหมาผมไม่มีสวนยางผมไม่มีสวนปาล์มผมไม่มีโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งผมทำงานอย่างเดียวขอให้ผมเป็นนายกได้ไหมเขาก็บอกโอเคบางคนเนี่ยไม่ให้แบ่งรับแบ่งสู้
อืม อืม ครับ
แล้วก็บางคนก็ไม่ให้ก็มีเพราะว่าเขาฝังไว้ทางโน้นไว้นาน32ปีที่เขาคุมอำนาจอยู่
อืม
ผมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าในเมื่อชนะแล้วแต่ก็ไม่ประมาทเดินหาเสียงต่อไปจนได้เบอร์และก็ลงสมัครรับเลือกตั้งและผลสุดท้ายก็นับคะแนนวันที่ 19 มิถุนายน 2554 วันเลือกตั้งเป็นวันอาทิตย์นับคะแนนผมชนะท่วมท้นผมชนะเป็นหมื่นคะแนนนะครับแล้วก็วันนั้น
อืม ครับ
ตั้งแต่วันที่ 19 จนถึง ปัจจุบันนี้
ครับ
นะครับผมทำงานและก็ผมตั้งใจทำงานผมประกาศชัดเจนว่าเล่นการเมืองเลิกแล้วต่อกันวันที่ 19 มิถุนาบ่าย 4 โมงเป็นต้นไปเขาปิดหีบ
อืม
3 โมงนะครับแต่ 4 โมงในช่วงชั่วโมงนั้นผมนั่งทำใจก่อนว่าคนที่ไม่เลือกผมคนที่เคยว่าผมเคยที่เคยด่าผมเนี่ยผมจะทำใจยังไงนั่งคิดว่าอาโหสิจบก็คือจบการเมืองและก็ไม่อาฆาตอะไรจนถึงวันนั้นจนถึงวันนี้ผมก็ตั้งใจทำงานและผมก็ไม่มีศัตรูอะไรคนที่ไม่ชอบผมเนี่ยผมเป็นกรรมอยู่อย่างนะครับด่าผมทุกวันแล้วก็ยังด่าอยู่ทุกวันผมไม่เคยมีศัตรูกับใครเพียงแต่ว่าเราสอนศีลไม่กินกันก็คือน้ำมันหน้าไม่กินกันเจอกันไม่ถูกกันเห็นหน้าไม่ชอบกันก็ด่าแล้วและพวกนั้นอีกพวกหนึ่งที่วันนี้ยังมีอยู่ก็คือด่าอย่างเดียว
อืม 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 เออ ครับ อืม
ไม่คิดเลยว่าเขาจะทำถูกหรือทำผิดขอให้เขาได้ด่าเขาก็พอใจแล้ว
ก็คือว่าไม่ชอบกันมาตั้งแต่ต้นแล้วก็คือยังไงก็ไม่ชอบอืม
ไม่ชอบกัน ครับก็พวกสื่อแบบนี้ใช้ไม่ได้มันต้องให้ความเป็นธรรม